ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเดินทางใกล้ไกล ให้เราอยู่เป็นเพื่อนคุณ กับรายการสัญจรปลอดภัย สวทสงขลา
การเดินทางในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็รณรงค์กันมาแทบจะตลอดทั้งปีค่ะคุณผู้ฟังนั่นคือการ ดื่มไม่ขับขับไม่ดื่มนะคะอันนี้สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆนะคะเพราะว่าการดื่มแล้วขับเนี่ยเป็นสาเหตุอันดับต้นๆเลยแหละของการเกิดอุบัติเหตุของประเทศไทยของเรานะคะเรื่องนี้ทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบสองจังหวัดสงขลาก็ออกมาชี้แจงนะคะเพื่อจะร่วมการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุเนื่องในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโดยนายแพทย์เฉลิมพลโอสถพรหมมาผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบสองจังหวัดสงขลาค่ะท่านบอกว่าปีนี้ก็รณรงค์กันภายใต้แนวคิดขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุค่ะเน้นย้ำขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับลดอุบัติเหตุลดการบาดเจ็บและลดการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะคะท่านให้ข้อมูลบอกว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาจนถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยประเทศไทยของเรามีผู้บาดเจ็บจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะคะเสียชีวิตจำนวน สามร้อยหกสิบ รายนะคะเนื่องจากสถานการณ์การได้รับบาดเจ็บอุบัติเหตุทางท้องถนนก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตค่อนข้างตัวเลขสูงมากเลยค่ะโดยผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพศชายนะคะกลุ่มอายุอยู่ที่ สิบถึงสิบเก้า ปีขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งมีพฤติกรรมไม่สวมหมวกนิรภัยถึงร้อยละ แปดสิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง นะคะไม่คาดเข็มขัดนิรภัยร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งแปด แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับขี่ร้อยละ สิบจุดหนึ่งแปด โดยเป็นผู้ขับขี่อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร้อยละ ศูนย์จุดเก้าสอง นะคะขณะวันที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้บาดเจ็บมากที่สุดเลยก็คือเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะส่วนช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตมากที่สุดเนี่ยก็จะมีอยู่ช่วง ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มค่ะทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบสอง จังหวัดสงขลาก็ฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนค่ะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะโดยก่อนเดินทางกลับบ้านหรือท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ควรจะเตรียมร่างกายให้พร้อมพักผ่อนให้เพียงพอ ตรวจเช็คสภาพยานพาหนะให้พร้อมใช้งานปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับง่วงไม่ขับโทรไม่ขับนะคะคุณผู้ฟังให้สวมหมวกนิรภัยทั้งผู้ขับขี่แล้วก็คนซ้อนคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งทั้งผู้ขับและก็ผู้โดยสารรวมทั้งระมัดระวังการเดินทางในช่วงเย็นถึงค่ำซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดเพื่อความปลอดภัยตลอดการเดินทางค่ะแล้วก็เน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนยังคงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันส่วนบุคคลนะคะ ดี เอ็ม เอช โดยเฉพาะการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในพื้นที่สาธารณะหรือมีผู้คนรวมตัวกันจำนวนมากล้างมือบ่อยๆเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจนั่นเองค่ะถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะโทรไปได้ค่ะที่สายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสองหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังพบการเกิดอุบัติเหตุนะคะก็รีบโทรแจ้งขอความช่วยเหลือได้เลยจากทีมแพทย์กู้ชีพค่ะโทรหนึ่งหกหกเก้านะคะ